สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีมเสื้อกีฬาเสื้อตกปลานะคะสำหรับวันนี้ค่ะงานสวยๆสีเท่มากนะคะ เป็นโทนสีม่วงนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบความเท่สีม่วงดำนะคะ ม่วงดำเท่ๆเข้มๆนะคะ ลองดูเป็นดีไซน์แล้วก็ไอเดียได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาจากทีมงานของตกปลาหน้าดินค่ะ ตกปลาหน้าดินสายอีสานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูลายเสื้อกันใกล้ๆนะคะ สำหรับงานตกปลานะคะ จะเป็นงานแขนยาวค่ะ ที่ลูกค้าสามารถเลือกดีไซน์เหมาเหมาดีไซน์นะคะ เรียกว่าเหมาทั้งตัวได้เลยค่ะ เพราะว่าด้านหน้าด้านหลังแขนเสื้อนะคะ เลือกแล้วก็ดีไซน์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ มาดูงานด้านหน้ากันนะคะ เริ่มจากคอเสื้อค่ะ จะเป็นคอตั้งนะคะ แล้วก็จะมีซิปด้วยลูกค้าเลือกดีไซน์ได้เลยค่ะว่า อยากได้ความพิเศษแบบไหนนะคะ เช่น ต้องการรูดซิป หรือว่าไม่ต้องการมีซิปนะคะ ก็สั่งได้ค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ทีมนะคะ ตกปลาหน้าดินสายอีสานค่ะ โลโก้เขาสวยอยู่แล้วค่ะ เป็นโทนสีดำแล้วก็เล่นสีทองนะคะ แล้วก็จะมีธงชาติไทยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือภาพภาพปลานั่นเองนะคะ แต่ละแต่ละทีมค่ะจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ มีความชอบ มีลวดลาย มีสีสันของตัวเองนะคะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ ที่เลือกภาพปลาคือใหญ่เต็มเต็มเสื้อเลย อันนี้เราวางดีไซน์แล้วก็วาง pattern ให้สวยงามที่สุดนั่นเองนะคะ ภาพปลาที่เห็นสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย นี่อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ใกล้มากๆนะคะว่างานจริงนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลยค่ะ ตั้งใจมาให้ดูใกล้ๆเพื่อที่ลูกค้านะคะ จะได้เห็นรายละเอียดของงานนะคะ ว่างานจริงนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะพับไว้อ่ะแต่ถ้าเป็นภาพเต็มๆเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวนี้เลยอ่าด้านล่างนะคะ นอกจากมีภาพปลากำลังกระโดดน้ำด้านล่างก็จะมีเหมือนพวกใบบัวกอหญ้าต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพคนตกปลางานจริงนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมาก เพราะฉะนั้นลูกค้าที่อยากได้งานนะคะ ที่ละเอียดละเอียดนะคะ สวยงามคมชัดนะคะ สามารถสั่งเราได้เลยค่ะ แขนเสื้อนะคะดีไซน์ได้นะคะ ถ้าดูดีๆนะคะ อย่างตรงแขนเสื้อนะคะ ให้กล้องโฟกัสนิดนึง ตรงแขนเสื้อนะคะ จะมีการเล่นการไล่สีด้วยค่ะ ที่สีม่วงนะคะคำว่าอีสานฟิช <laughs> อีสานฟิชชิ่งนั่นเองค่ะ มีการเล่นไล่สีสีม่วงที่ตัวหนังสือด้วยงานจริงสวยมากเลยค่ะ อันนี้คืองานด้านหน้านะคะ สีม่วงก็จะเป็นม่วงเข้มจัดเต็มเลยค่ะ แน่นอนว่ารับประกันงานเสื้อพิมพ์นะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมาก ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของงานเย็บนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะสำหรับตะเข็บงานเย็บของที่ร้านนะคะ จะเป็นตะเข็บสองชั้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้ไปใส่ยาวๆใส่นานๆได้เลยค่ะ ทุกตัวนะคะ งานเย็บเหมือนกันหมดเลย นี่จะสวยงามแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ตะเข็บ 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 ตะเข็บจะปีจะแตกนะคะ เพราะว่าเราเย็บแบบมาตรฐานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะเป็นงานด้านหลังค่ะ จะมีชื่อทีมนะคะ ใหญ่ๆเด่นๆไปเลย ตกปลาหน้าดินนะคะ แล้วก็โลโก้ โลโก้ที่อยู่ตำแหน่งหน้าอกนะคะ พอขยายใหญ่นะคะ ก็ยังสวยคมชัดค่ะ เพราะว่า ทางกราฟิกภาพสวยภาพชัดอยู่แล้ว และพองานพิมพ์อะค่ะ ก็จะทำให้งานพิมพ์คุณภาพดีไปด้วยนั่นเองนะคะ สีม่วงค่ะ งานเสื้อจะเป็นโทนสีม่วง ด้านบนจะเป็นม่วงสว่าง ม่วง ม่วง ม่วงชัด ม่วงสวยนะคะ แล้วก็จะไล่ค่อยๆเข้มมาเรื่อยๆ ตรงชายเสื้อจะออกโทนสีม่วงเข้มแล้วก็ไปดำเรื่อยๆนั่นเองนะคะ อยู่ที่ความชอบลูกค้านะคะ ใครอยากได้งานเสื้อสวยๆสีม่วงๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งมาได้ค่ะ ติดต่อได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันที่ แอท พูสปอร์ต ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ เดี๋ยวขอเตรียมไปจัดส่งกันนะคะ สวัสดีค่ะ